เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ใจกลางเมืองแห่งหนึ่งครับ ที่ครั้งหนึ่งเคยแห้งแล้ง แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อสองพี่น้องพลอยใสกับดาริน ได้นำหม้อข้าวต้มวิเศษกลับมา หม้อใบนี้เนี่ยกลายเป็นเหมือนหัวใจดวงใหม่ของเมืองเลยล่ะครับ เพราะมันสามารถเสกอาหารออกมาได้แบบไม่รู้จบ เปลี่ยนความหิวโหยให้กลายเป็นรอยยิ้มของผู้คน และจากวันนั้นเป็นต้นมานะครับ ทุกๆวันก็เหมือนเป็นงานเฉลิมฉลองเลย พลอยใสกับดารินเนี่ยก็จะแบ่งปันอาหารจากหม้อวิเศษให้กับทุกคนในเมือง ความสุข ความอิ่มเอมใจ มันแผ่ขยายไปทั่ว เหมือนกับว่าเวทมนต์นี้จะไม่มีวันจางหายไปไหน แต่แล้ววันหนึ่ง เสียงเดือดปุดๆที่เคยเป็นเหมือนเสียงดนตรีของเมือง กลับเงียบสนิทลงไปเฉยๆเลยครับ เหลือไว้แค่เสียงโลหะกระทบกันที่มันฟังดูแห้งแล้งแล้วก็ว่างเปล่า นั่นแหละครับคือสัญญาณของวิกฤตครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนเลย นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะครับที่หม้อวิเศษไม่ทำงาน ความกังวลก็เริ่มแผ่ไปทั่วเมืองเลยครับว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆหัวใจของเมืองถึงได้หยุดเต้นไปแบบกระทันหันอย่างนี้ พลอยใสกับดารินรู้ดีครับว่ามีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละที่จะให้คำตอบได้ ทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจมุ่งหน้าเข้าสู่ป่ามหัศจรรย์ เพื่อตามหาแม่มดลึกลับ คนที่เคยให้หม้อใบนี้กับพวกเธอมา และแม่มดก็เผยความจริงให้ฟังครับว่า จริงๆ แล้วหม้อไม่ได้พังนะ แต่มันกำลังโหยหาสิ่งที่ขาดหายไป นั่นก็คือเมล็ดพันธุ์ทองคำซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่แท้จริงของมันนั่นเอง พอได้ยินแบบนั้นด้วยความมุ่งมั่นของพลอยใส แล้วก็ความขี้สงสัยของดารินสองพี่น้องก็เลยตัดสินใจออกเดินทางเข้าป่าลึกลับทันทีเลยครับ โดยที่ไม่รู้เลยว่าข้างหน้าเนี่ยมีบททดสอบอะไรรอพวกเธออยู่บ้าง ระหว่างที่กำลังเดินลึกเข้าไปท่ามกลางหมู่เห็ดที่มันเรืองแสงอยู่นะครับ ทั้งสองก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เป็นเสียงร้องที่ฟังดูเพราะแล้วก็ฉลาดเกินกว่าจะเป็นเสียงนกธรรมดาทำให้ทั้งคู่ต้องหยุดเดินแล้วก็เงยหน้าขึ้นไปมองบนยอดไม้ บนนั้นเองครับ ปรากฏว่าเป็นนกแก้วพูดได้ตัวหนึ่ง มันคือผู้เฝ้าเส้นทางด่านแรก แล้วความท้าทายแรกของสองพี่น้องก็คือ การตอบปริศนาคำทาย แต่เจ้านกแก้วเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ เพราะป่ามหัศจรรย์แห่งนี้จะทดสอบทุกคนที่เข้ามา เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาคู่ควรกับสมบัติที่ซ่อนอยู่ข้างในจริง ๆ นกแก้วก็ให้ปริศนาแรกมาเลยครับ ดารีนี้กำลังขมวดคิ้วคิดหนักเลย แต่พลอยใสกลับยิ้มออกมา แล้วก็ตอบอย่างมั่นใจเลยว่า เทียนไข ความสำเร็จในด่านแรกทำให้พวกเธอได้เบาะแสสำคัญมาครับ ทั้งสองก็เลยออกเดินทางกันต่อ โดยเดินตามเส้นทางที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีฟ้าที่กำลังเรืองแสงอยู่ พอเดินตามดอกไม้ไปเรื่อยๆนะครับ จู่ๆก็มีเสียงดนตรีแว่วมาตามลม เป็นเสียงที่เพราะมาก เหมือนเสียงกระดิ่งแก้วกับขลุ่ยไม้ที่กำลังบรรเลงเพลงอันน่าหลงไหล ซึ่งมันก็ได้นำทางพวกเธอไปสู่บททดสอบต่อไป ที่ลานกว้างแห่งนั้นครับ มีเหล่านางฟ้าตัวน้อยกำลังรออยู่ พร้อมกับความท้าทายที่คาดไม่ถึงเลย นั่นก็คือการแข่งขันเต้นรำ ดารินี่มองพี่สาวแบบเป็นห่วงเลยครับ แต่พลอยใสกลับสร้างความประหลาดใจให้ทุกคนด้วยท่าเต้นที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน นั่นก็คือท่า ไก่โรบอทครับ คือมันทั้งตลกแล้วก็แปลกใหม่มาก จนเหล่านางฟ้าเนี่ยหัวเราะกันไม่หยุดเลย สุดท้ายก็เลยยอมแพ้กับความคิดสร้างสรรค์ที่เหนือความคาดหมายนี้ไป ยังไม่ทันจะได้พักให้หายเหนื่อยดีเลยนะครับ ก็มีเสียงหัวเราะเบาๆ ดังมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ เป็นเสียงหัวเราะแบบมีเลสไนนิดๆ แล้วก็มีสุนัขจิ้งจอกใส่หมวกโผล่ออกมาพร้อมกับเกมทดสอบความรู้ครับ โหคำถามนี้ดูเหมือนจะยากนะครับ แต่โชคดีมากๆที่ดารินจะเป็นแฟนตัวยงของนิทานชุดนี้เลย เธอรู้คำตอบเป็นอย่างดี ดารินก็เลยตอบได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ถูกต้องทั้ง สาม เรื่องเลยครับทำเอาสุนัขจิ้งจอกทึ่งในความรู้ของเธอไปเลย แล้วก็ยอมมอบคำใบ้ต่อไปให้แต่โดยดี คำใบ้ทั้งหมดที่ได้มานะครับนำพวกเธอมาสู่ทุ่งกระซิบ ที่ใจกลางทุ่งนั้น มีต้นไม้ใหญ่โบราณต้นหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ แล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงคำรามทุ้มต่ำดังขึ้นมา เหมือนกับเสียงไม้เก่าแก่กำลังขยับตัวเลยล่ะครับ ต้นไม้ก็ประกาศออกมาเลยครับว่า มีแค่ผู้ที่ฉลาด มีเมตตา และกล้าหาญเท่านั้นที่จะผ่านไปได้ ซึ่งคุณสมบัติทั้งหมดนี้จะถูกทดสอบผ่านปริศนา สาม ข้อสุดท้าย ปริศนาแต่ละข้อเนี่ยไม่ได้ทดสอบแค่สติปัญญานะครับ แต่มันยังทดสอบคุณสมบัติที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นอีกด้วย สำหรับปริศนาข้อแรกนะครับ เป็นการทดสอบสติปัญญาและความช่างสังเกต พลอยใสใช้เวลาคิดแป๊บเดียวเองครับ ก่อนจะตอบออกไปว่า รอยเท้า มาถึงปริศนาข้อที่ สอง ครับ เป็นการทดสอบการรับรู้ของพวกเธอ ซึ่งคำตอบก็ง่ายนิดเดียวครับ นั่นก็คือ เสียงสะท้อนนั่นเอง และปริศนาสุดท้ายครับ ข้อนี้ไม่ได้ทดสอบสติปัญญา แต่เป็นการทดสอบจิตใจของพวกเธอ และคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือ ความรักครับ พอคำตอบสุดท้ายถูกพูดออกมา ก็มีเสียงฮัมที่เต็มไปด้วยพลังเวทมนต์ดังขึ้นมาจากแก่นกลางของต้นไม้เลยครับ พร้อมกับแสงสีทองนวลที่ค่อยๆ สาดส่องออกมา ต้นไม้ผู้พิทักษ์ยอมรับในตัวสองพี่น้องแล้วครับ และก็มอบเมล็ดพันธุ์ทองคำเรืองรองให้แก่พวกเธอ ในที่สุดภารกิจของพวกเธอก็สำเร็จแล้ว เมื่อทั้งสองคนกลับมาถึงเมืองแล้วนำเมล็ดพันธุ์ใส่ลงในหม้อนะครับ ปรากฏว่ามันไม่แค่ซ่อมแซมเวทมนต์ให้กลับมาเหมือนเดิมนะ แต่มันยังเพิ่มพลังให้มากกว่าเดิมถึงสองเท่าเลยทีเดียว คราวนี้หม้อวิเศษไม่เพียงแต่เสกอาหารที่บำรุงร่างกายนะครับ แต่ยังเสกอาหารที่ทำให้ผู้คนรู้สึกอิ่มเอมใจด้วย ความสุขที่แท้จริงได้กลับคืนสู่เมืองอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวของพลอยใสและดาริน ก็ได้สอนให้พวกเรารู้ว่า การเดินทางที่ยากลำบากนั้น บางครั้งก็อาจจะมอบรางวัลที่มีค่ามากกว่าเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเสียอีกครับ